อ่า นี่เรากำลังซื้อไอติมเขาปาดเป็นรูปดอกกุหลาบให้อยู่นะคะ นี่ จริงๆเขาบอกว่าอันนี้โคนละ สี่จุดห้า เราเลือกขนาดกลางค่ะ สามารถเลือกกี่รสชาติก็ได้ นี่เห็นไหม มันเริ่มเป็นดอกกุหลาบแล้ว เขาบอกว่าเลือกกี่รสชาติก็ได้นี่แม่แอนเลือกไปห้ารสชาติค่ะ เฮ้ย น่ารัก น่ากินมากเลย ใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้ว ไม่แพงเลยนะ คนนี้ สี่จุดห้า คือถ้าเป็นที่อื่นตักปกติก็จะแบบว่าใกล้เคียงนี้ละ โอ๊ย ตกใจหมดเลยเก๊จะผังงี้สิ นี่ กาย
มาม่าสั่งรสอะไรไปอ่ะ
นี่ เขาแบบว่า
มีรสคาราเมลด้วยนะ คาราเมล รสคาราเมล
โอ้ thank you yes นี่ไง ไอศครีมของเราออกมาข้างนอกร้านกันดีกว่า sorry นี่ค่ะ ป๊าป๊าจับให้หน่อยค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูส่องหมุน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 เขาบอกว่า
แล้วบนนู้นเขามีกระต่ายด้วยเห็นไหม
เขาบอกเอ้ยอย่าหมุนแรงแรงสิ เขาบอกว่าค่อยๆหมุนปะ เลือกกี่รสชาติก็ได้ แล้วแต่อยู่เลย
อ๋ออ่ะเร็วๆหยดแล้ว
คนนี้ สี่จุดห้า กินเลยค่ะ
เดี๋ยวแบบเราไปถ่ายรูปก่อนเด
อ่า เป็นไงบ้างคะป๊าป๊า
อร่อยเลยอ่ะอืม ไปดูแล้ว
น้อง
อร่อยไปดูแล้วเจ๊เจ๊ไปดูแล้ว
<laughs> แป๊บนึงค่ะ เป็นไงบ้างคะเกส
แหม
แหมเลอะเทอะ
อย่างเงี้ย เลิกเลิกกินในพวกคอร์เนโต้เลยอ่ะ
<laughs> อร่อยไหมคะ
จ่ายแพงกว่านิดนึงอร่อยกว่าเยอะมากอ่ะ
คอเนโต้อร่อยกว่า
กินเร็วๆเดี๋ยวหก
อ่ะ
เยอะ
แบ่งน้อง
อ่ะถ่ายรูปด้วยเกสกายเกสเกสหันมา กายหันมาลูกหนึ่งสองสามยิ้มอ่าหนึ่งสองสามยิ้ม
อ๋ออร่อย
หนูหนูถ่ายคลิปไม่เหมือนป๊าป๊าเลยอ่ะ
นี่เลยค่ะ เป็นไอติมนะ มันเริ่มย้อยหมดแล้วค่ะ อากาศแบบว่าไม่ได้หนาวมาก เขาแบบว่า ใส่ใจมากเลยนะ ค่อยๆปาด
อืม
โยน
ทำไมที่อิตาลีเราไม่เจออ่ะ
เราหาร้านไม่เจอ
เหรอ
อืม อร่อยมากเลยค่ะ <laughs> ใครอยากกินบ้าง จะบอกว่ามันไม่แพงเลยนะ
มันถูกกว่าโกเดว่าอีกนะ
ใช่ เออ อันนี้เท่าไหร่ สี่จุดห้า สี่ สี่สิบหกประมาณ
ร้อยกว่าบาทเอง
ไม่ถึงสองร้อยบาท
เจอกันจ้า
อร่อยกว่าเยอะด้วย
ออกมากินข้างนอกค่ะบาร์ไม่ต้องนั่งหรอก
อ่ะเดินลูกมา
กินไปเรื่อยๆค่ะ
เอสกาย
อืม
ไปกัน
ครับมีดนตรีขับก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 ล่อมด้วยนะครับบรรเลง
ใช่ตรงนู้นมีคนเล่นไวโอลินอยู่
ตรงนี้เป็นถนนคนเดินมันก็เลยจะแบบ มีคนมาโชว์หานู่นหานี่
กินไอติมโชว์น้องๆ อร่อยมากเลยค่ะ คือแบบว่าคุ้มมาก
เนี่ยพุงเนี่ย
<laughs>
นี่อ่ะเห็นไหมคะคุณแม่แอน
อ๋อเมื่อกี้เรามา
กินก่อนมาละลายแล้ว ฉันขอตัวไปกินก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊าย